วันนี้ต้องขอรบกวน ทุกท่านนะครับ ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำหลักสูตร โดยเฉพาะให้ข้อคิดเห็นในการพัฒนาหลักสูตรนะครับ เป็นหลักสูตรที่มีจำนวนหน่วยกิตทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หน่วยกิตครับ แยกเป็นวิชาที่เป็นกลุ่มทั่วไปที่นักศึกษาทุกสาขาต้องเรียนคือวิชา จี อี ก็ ยี่สิบสี่ หน่วย หลังจากนั้นนอกนั้นก็เป็นวิชาเฉพาะด้านทางด้านแต่ละกลุ่มนะครับ โดยเฉพาะของแต่ละกลุ่มเนี่ยเราก็จะเรียนประมาณ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด หน่วยกิตครับ ซึ่งเรามีกลุ่มวิชาที่ให้เด็กได้เลือกเรียนนะครับ ลงเจาะลึกในแต่ละกลุ่ม ทั้งหมดมี หก กลุ่มวิชาครับ กลุ่มวิชาแรกที่ ผู้ที่สนใจอยากจะเลือกเรียนคือกลุ่ม เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และ ระบบควบคุมอัตโนมัติครับ ซึ่งเป็น กลุ่มวิชาที่น่าเรียนมาก เพราะเน้นเรื่องของการควบคุมเครื่องจักรนะครับ ภายใต้การใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาควบคุม ซึ่งปัจจุบันนี้สาขานี้ก็มีคนที่เรียนเยอะขึ้นครับ แล้วก็เป็นสาขาที่ตอบรับกับโจทย์ของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ได้มากพอสมควรครับ ครับ หลักสูตรถัดไปเป็นหลักสูตรเทคโนโลยีแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ครับ นี่ก็เป็นหลักสูตรที่เน้นในเรื่องของการ การควบคุมหุ่นยนต์ ซึ่งปัจจุบันนี้โรงงานอุตสาหกรรมก็มีความสนใจ แล้วก็ใช้หุ่นยนต์ซะ เยอะขึ้นแล้วครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตคิดว่า สาขานี้หลักสูตรนี้ก็จะเป็นหลักสูตรที่ได้รับความสนใจพอสมควรครับ หลักสูตรถัดไปเป็นหลักสูตรเทคโนโลยีสถาปัตย์และการตกแต่งภายใน เราจะเน้นเรื่องของการ ออกแบบตัวอาคารนะครับ รวมทั้งการตกแต่ง ภายในของ อาคารนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเน้นในส่วนของการตกแต่งภายใน ซึ่งเป็นงานที่รองรับกับตลาดแรงงานได้เยอะพอสมควรครับ หลักสูตรเทคโนโลยียานยนต์ครับ เป็นหลักสูตรที่ ทุกท่านคงจะทราบดีว่าต่อปัจจุบันนี้เราพยายามที่จะใช้เครื่องจักรกลที่ใช้ทางด้านระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูงถูกกว่า เพราะฉะนั้นหลักสูตรเทคโนโลยียานยนต์นี้จะเป็นหลักสูตรที่ เน้นในเรื่องของการผลิตยานยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าเป็นหลักครับ หลักสูตรเทคโนโลยี ออกแบบผลิตภัณฑ์ เป็นหลักสูตรที่เน้นในเรื่องของการออกแบบตัวสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อสู่การผลิตและจำหน่าย นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้มีหลายส่วนที่น่าสนใจ โดยเฉพาะเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ยานยนต์ ออกแบบผลิตภัณฑ์สินค้าที่เป็นสินค้าชุมชนนะครับ รวมทั้งการแพคเกจจิ้งของสินค้าด้วยครับ กลุ่มวิชาสุดท้ายคือกลุ่มวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ตรงนี้นะครับก็เป็นหลักสูตรที่ผลิตเพื่อที่จะรองรับในข้อกฎหมายของโรงงานอุตสาหกรรมครับ โรงงานอุตสาหกรรมมีข้อกำหนดจะต้องมีนักอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยของโรงงานนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าถ้าเราผลิตได้ก็จะมีคนที่จะไปรองรับในโรงงานอุตสาหกรรมที่เพียงพอ ซึ่งขณะนี้ กลุ่มวิชานี้ขาดบุคลากรทางด้านนี้พอสมควรครับ ภายใต้หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตครับ หลักสูตรนี้จะรองรับในเรื่องของการเรียนล่วงหน้าได้ คือหรือเขาเรียกว่าหลักสูตร พี ดี จี ครับ ซึ่งจะสามารถรับเด็กที่จบมสามนะครับ ที่กำลังเรียนต่อมสี่ มห้า มหก ก็สามารถที่จะเรียนเก็บหน่วยกิตได้ล่วงหน้า ซึ่งหลักสูตรนี้ผมเชื่อว่าจะทำให้รองรับของการตลาดในยุคอนาคตได้ดีนะครับ แล้วก็มีจำนวนนักศึกษาที่เข้ามาเรียนได้มากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นเด็กมัธยมนะครับ ที่กำลังเรียนในระดับมัธยมปลายครับ